สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีนะทุกคนนะ อืม สวัสดีและสวัสดี Tk TD เอ่อ ฝากหน่อยติ่งเดี๋ยวติ่งสลับนิดนึง อ่าขอแชร์ให้หน่อยตัวนี้ เพจที่แชร์ผมนะฮะตอนนี้ มา ซื้อบัตรจองตั๋วได้แล้วที่นี่พร้อมกับตุ้ยเคส มาไม่เป็นไรผมดูแล้ว ตุ้ยเคสก็ไปบนนอกบ้านเนี่ย ตุ้ยเคสครับทุกคน ไปใสไปใส อ่าตุ้ยเคสครับลำแรก เกาะสีชังครับหาดถ้ำพัง ตรงนี้ครับผม มาครับแชร์วนไปครับแชร์วนไปแล้วก็ เดี๋ยวสักครู่ โอ้โหอย่าเวียงนะอย่าเวียงนะ ได้ไหม อืม โอเคเอาเคสผม จะไป มาครับว่าคือไก่เท่านั้นปะเนี่ยมาครับผมสวัสดีและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมานะครับ ตุ้ยเคสตัวนี้ไม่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  คือไก่เถอะล่ะ เดี๋ยวสันครับเดี๋ยวค่อยจะไป หาดถ้ำเขาขาดนะฮะที่เขาขาดด้วย เนี่ยตอนนี้ไป แชร์แล้วนะฮะแชร์ สำหรับคนที่จะซื้อบัตรจองตั๋ว ตุ้ยเคสเดี๋ยวสักครู่ครับผมให้ตุ้ยเคสขึ้นมาในสุดบ่ายน้ำด้วยเนี่ยอ๋อในสุดยังเกาะเคยมาสุดยังเกาะ อืม ในสุดอันนั้นแหม อ๋อคือหยุดเนาะบ่เนี่ยบ่เป็นน้ำมันหมดบ่ ใส่ซูชิบ่ล่ะใส่ซูชิบ่ล่ะ อืม สั่งซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ที เค แล้วก็เลขสองเท่านั้นนะฮะ ที เค แล้วก็เลขสองเท่านั้น ปริยันแชร์ยัง มาครับผม ที เค แล้วก็เลขสองเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวลงมาครับเดี๋ยวให้ลงมาครับ ว้าว ที เค แล้วก็เลขสองเท่านั้น เดี๋ยวให้ลงมาครับ ที เค เลขสองคือซื้อบัตรนะครับ ที เค เลขสองคือซื้อตั๋ว ที เค เลขสองแล้วซื้อตั๋ว เดี๋ยวจะเจอกันกับตุ้ยเคสครับ ลงมา สุดบ่ายน้ำไปไหนเนาะสุดบ่ายน้ำเนี่ย มาเคยไปหาดนี่ครับผม มาครับผม สุดบ่ายน้ำไปไหนเนาะสุดบ่ายน้ำเนี่ย มา เคยไปหาดนี่ครับผม สั่งซื้อบัตรจองตั๋วตอนนี้เลยฮะบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท พิมพ์แค่ ที เค เข้ามาเท่านั้นนะครับสั่งซื้อว่า ที เค สอง นะครับ ที เค สอง นะฮะ ไหนขอดูหน่อย เอฟ ซี ถ้างั้นยังไม่ปล่อยลงมานะฮะ Tk สอง ไม่มีจุดนะฮะ ดูตุ้ยเคสแมนตัวจริงหรือตัวปลอมนั่น ตัวจริงหรือตัวปลอมนั่น หลายคนงงว่าเป็นเคสตัวจริงหรือตัวปลอมน้ำมันเมิดตุ้ยเคสน้ำมันเมิด น้ำมันเมิดน้ำมันเมิดยุ่งเอายุ่งเอา น้ำมันเมิดแล้วมั้ย ยุ่งเอานะครับเด้อ น้ำมันเมิดพอดี ห่วยห่วยห่วยตุ้ยเคสหายแล้วปะเนี่ยเคสหายแล้วปะเนี่ย <laughs> เอา อย่าถิ่มผู้สาวอย่าถิ่ม มันว่ายน้ำไม่เป็นทั้งคู่นะ ว่ายน้ำไม่เป็นทั้งคู่นะ อย่าลงเด้ออย่าลงเด้อกูกี่ข้านหากูไพ่มาง่มอีกเขาแหงง่มหามันพอกันอยู่ เขายังหากันไม่พอนะเนี่ย Tk สอง ครับ Tk สอง นะครับหนึ่งร้อยบาทกดเข้ามา ห่วยห่วยห่วย มันมาได้บ่ล่ะ ได้อยู่ครับได้อยู่ประมาณนี้แหละครับผม ครับผม Tk สอง ครับ ที เค ครับแชร์วนไปครับ โอ้กล้องกล้องดึงไม่ถึงเอาอยู่แถวๆเนี้ยอืม โอ้ครับไม่เป็นไรครับพี่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ทั้งตุ้ยทั้งเคสก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับผม ตุ้ยเคสยังว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะเอาดู อืม มาครับ แต่ก่อนที่จะเราไปดูตุ้ยเคสเรามาดูคุณป้าก่อน คุณป้าคนนี้ไม่ใช่คุณป้ามหาภัยนะ เป็นคุณป้า เบื้องเอา ลุงจานและป้าลุน ลุงจานป้าลุนผมก็ต้องมา เนี่ยลุงปานป้าลุนดูดิ นะครับมาฮันนีมูนในรอบสิบปี ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับคุณป้าครับหันมาทางนี้มันถึกถึกถึกเสียง เสียงกำลังดีครับ หลานเจ้าไปบดว่ายน้ำเขาเป็นปะเนี่ย
ไม่มีใครว่ายน้ำ
ไม่มีใครว่ายน้ำเป็นนะครับ
ถ้าหลานว่ายน้ำไม่เป็นสักคนค่ะ
ว้าวไปตุ้ยไป
จัดให้เต็มแมท
ไป ตีกันแล้วตีกันแล้วไอ้ตุ้ยเคสมันย่าน
ทุบตุ้ยทุบทุบตุ้ยสลบเลย
มันย่านไอ้เคสมันย่าน แดดมันย้อนนิดนึงนะครับทุกคน มันย้อนแดดนิดนึงนะครับ เราจะไปอีกหลายหาดครับตอนนี้เราอยู่หาด ถ้ำพัง ป่ากระลุ่นครับอืม สวัสดีห้าร้อยท่านด้วย ที เค ทู นะครับ ที เค สอง ครับ ที เค สอง สั่งซื้อผ่าน ที เค สอง ครับจิ้มมาแค่นั้นแหละครับสั่งซื้อพิมพ์แค่ ที เค สอง นะ ที เค สอง ครับ จิ้มมาแค่นี้ครับ น้ำกำลังสีลงครับ เกาะแน่นๆเกาะแน่นๆ เกาะแน่นๆตุ้ย กอดแอวกอดแอวคือบอกกอดแอวกันไว้นั่น เฮียมาเนี่ยมันสิยากเด้ กอดแอวไว้กอดแอว มันใช่ตุ้ยเคสหรือเปล่าเนี่ยมันใช่ stand-in หรือเปล่าเนี่ย สรุปไม่ใช่สรุปไม่ใช่ใช่ไหม เป็นน้องดาวหรือน้องน้องดาวกับน้องต่อมใช่ไหม อยากเห็นใส่ทูพีชว้าย จะไม่ให้เล็กน้อยขอใส่ทูพีชไหนบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้น้องดาวก็ยังไม่ให้ใส่เด้ บ่ได้ อ่า ส่งเลยนะครับสลิปตัวนี้นะครับ ที เค สอง นะครับ รักตุ้ยเคสสั่งมา ที เค ก่อนครับ ที เค ที เค สอง ที เค สอง นะครับซื้อบัตรจองตั๋วก่อนนะครับก่อนจะได้เจอเจอแล้วก็แชร์ทุกคนด้วย คนอยู่ที่นี่ห้าร้อยกว่าคนขอแชร์ครับ อะไรครับจ่า โอ้ทำไมท่านเพิ่นถือกล้องให้งั้นน่ะ อ่า มาครับผม ที เค สอง นะครับเพื่อที่จะ นั่งกอดแอวกันเนี่ยโอ้ยพวกสุกอะไรจะมานั่งไกลกัน ปัญญามนี่พันบอกกอดแอวกัน โอ้ยก็กอดแอวกันไปตัว ปานั่นนะว่าฮักกันฮักกัน เดี๋ยวสิโยนเนี่ยบัดเนี่ยโยนเนี่ยบัดเนี่ยขี่พน้าหน้าโบสถ์เนี่ยต้องโยนเนี่ย ลุ้นจะลุ้นจ้ะ เดี๋ยวผมก่อนว่ามันเป็นอหย่างเนี่ย พิมพ์ Tk สองนะครับ ระบบจะดูดเข้าสู่ อันนั้นเลยนะจ๊ะโอ้ยแดดฮ้อน ลอกแน่นอน Tk สองเนี่ย มา พิมพ์ Tk สองเท่านั้นนะครับ เข้าไปในกลุ่มนะครับพิมพ์ Tk สองสั่งซื้อหนึ่งร้อยบาท ถ้าได้พันคนแช่พันคนค่อยค่อยเสียได้เห็นนายเคสก็ไปตุ้ยก่อนมือเนี่ยลองเดาดูว่าตุ้ยเคสใส่ชุดอะไร จะเป็นชุดว่ายน้ำอย่างที่ทุกคนลุ้นอยู่หรือเปล่า จะเป็นชุดว่ายน้ำหรือไม่ จะเป็นชุดว่ายน้ำหรือไม่ดูครับ ดูกันก่อนครับ หาดถ้ำพัง เดี๋ยวจะไปที่เขาขาด พระอาทิตย์ตกดินที่เขาขาดครับ ต่อไปจะเป็นต่อมครับ อืม ที เค นะครับ Tk สองเท่านั้น ต่อม สาวต่อมรายงานตัวด้วยต่อม ต่อมต่อม รายงานตัวด้วยสวัสดีใส่ชูชีพใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ใส่ชูชีพนะต้องระวังตัวนะ
ค่ะ
อืมเป็นไหน
สวัสดีค่ะป้าคนเหมือนอะไร
เอามันก็เหมือน
มันย้อนแสงจ้ะ
อยู่ข้างใน โอเคไปไหนมามาทะเลเที่ยวเที่ยวนี้เที่ยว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 แล้ว
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะ
มาครั้งแรกเลย
โอ้เป็นตาหุ่นการดีได้เนี่ยร้อยหกสิบสาม
ม้วนแห้งจ้ะ
ร้อยหกสิบสามนะ ตอบเนี่ยร้อยหกสิบสามป้าย มาแล้วกำลังเข้ามามารับนะมารับ ดาวไม่เข้าไปใช่ไหมดาวไม่
มาหับแน่
มาครับเนี่ย
มาหับแน่
เอาเอาบ่ายมากผู้ใดบ่ายนั่น ทิ้งทิ้งถ่ายหน่อย นะพระเอกลากเรียกกล้วยมานั่น
เวลาย่างระวังเด้อมีสะกด
ระวังกวดใจแก้วนะ นะครับ คุณดาวคุณดูสิคุณดาวเนี่ยคุณต้องสวยแน่นอนครับคุณดาวครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยมามันด่าล่า
สวัสดี
พี่นะครับผม
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกการรับชมนะคะ
แล้วก็จะ พาไปเที่ยวหลายๆที่รวมไปถึงทำซิงเกิลใหม่เลยนี้สำหรับน้องดาวนะครับเป็นทั้งนักเต้นด้วยนะครับเป็นทั้งนักร้องด้วยเดี๋ยวผมคิดว่าเรานี่แหละจะก่อนเพื่อนเลยตอนนี้โอเคปะ
แรงๆเลยว่ะนะ
อาจ้ามันมีมัวอยู่ไม่มูไม่มูอยู่ว่าเป็นอย่างครับ
โอเค นัก
ได้อยู่
เอามันเอามันมันเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับผมตอนนี้ แปดร้อยท่านสวัสดีและสวัสดีนะแปดร้อยท่านน้องต่อมน่ารักน้องดาวน่ารักต่อมเคส นะครับตุ้ยต่อมเคส บานี้น้ำกันได้บาเนี่ยเออ ถ่ายไปเนี่ยระยะนี่ เจ็ดร้อยท่านครับแชร์วนไปครับเจ็ดร้อยท่าน เจ็ดร้อยท่านแชร์วนไปครับหลายคนลุ้นว่าตุ้ยเคสใส่ชุดว่ายน้ำหรือชุดอะไร นะครับ
ซูมจนกล้องแตก
ซูมจนกล้องแตกเลยไกล คุณน่ะ สวัสดีและสวัสดี สั่งซื้อตั๋วนะครับ ที เค สอง นะครับ ที เค สอง นะฮะ ที เค สอง มันย้อนแสงนิดนึงไม่เป็นไรฮะเอาแค่ได้ยินเสียงของเบากับพ่อเดี๋ยวจะหน่อยมันก็ยางลงมา ไปดูสิสองสาวครับ ต่อมดาวครับ ทีดีลงไปแล้วครับผมโอเค นางงามประกวดได้เนี่ยนางงามประกวด ต่อมดาวครับไปสมทบครับ เอาให้แรงเลยวะสันเอาให้ยอกเลย อืมเอาให้ยอกเลยนะจ๊ะ ขากลับถึงมันจะไม่ต้องอ้วกอ้วกแม่งอยู่ตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวหกโมงเราไปถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดินที่เขาขาดนะฮะ ชัดเจนไหมสัญญาณชัดเจนไหม ระวังด้วยนะลูกสนุกทุกคนไม่เป็นห่วงครับเพราะว่าการคุ้มกันที่นี่นะครับปลอดภัยแน่นอน โบ้ยใส่กระโปรง คิดบับแน่นอนบ่เนี่ยเอาไป ตุ้ยเคสต่อมดาวครับผม สามสาวจากเรืองนกทา สองสาวจากเรืองนกทาครับ หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวจากโกสุมพิสัย ไป ขอให้ทุกท่านจงโชคดี โชคหมาน โอเค ไปอยู่กับ ยังก็ อย่าน้ำมันเหมือนกลางทะเลเด้อ ไปแล้วขอให้โชคดีกับโรฮิงญา ไปอยู่กับพวกโรฮิงญาไปเลย อ่าคือไก่แท้ คือพากันไก่แท้ สิไปพม่าอีหลีบ่ ไปโรฮิงญาคุณบ่ ไปไปเรือประมงคุณ โคตรไกลเลย สูบไม่ได้เลย มา เออมวนมันไปเลย บุคคลขับได้มวนกูมูด้วยนี่ สุดยอดเลยค่ะอาจารย์ เด็กสนุกมาก แบตเดี๋ยวเพิ่งหมดนะแบตอะ มาครับ ที เค ครับ Tk TD แม่วินน้ำแม่สี่ห้า ยังเป็นไง ห่วยห่วย สามสาวลอยน้ำแล้ว เทให้หนึ่งดอก บ่ายเป็นบ่ล่ะ บ่ายแต่น้ำหนองตี บ่ายเป็นแต่น้ำหนองอยู่เรื่องนกท่า อย่าหาทำ เอาให้มันสุดโลดมันได้มานะมันไม่ได้มาดูดูดอก เอาให้สุดไปเลย พาน้องมวลก่อนกลับมาทำงาน ที เค ครับ ที เค สอง นะฮะ ที เค สอง สั่งซื้อได้เลยนะฮะ สั่งซื้อครับ ที เค สอง ครับ แชร์วนไปนะครับแปดร้อยท่านอยู่ไหนบ้าง สวัสดีและสวัสดีเป็นตะมวนอีกรอบนึงครับอีกรอบนึง อีกรอบนึงแล้วเลยปะเนี่ย นี่แหละสาธิตในการกู้ภัย เสียเสียขึ้นไป ตราบใดที่มีคุณมีเสื้อชูชีพอยู่ก็ตุ๊บป่องไป พิมพ์ ที เค แล้วก็เลขสองนะครับไม่ต้องจุดนะฮะ อีกรอบเดียวครับอีกรอบเดียว อีกรอบเดียวครับทุกคน
ร้อนจัด
ร้อนจัดกล้องร้อนจัดนะฮะ กล้องร้อนจัดจ้ะ แปดร้อยท่านสวัสดี ท่านครับผม เป็นไงบ้างครับผมหันมาครับผม
อาจารย์อาจารย์มาต้องน้ำพาเด้อ
ฮะ
ขากลับนะ
อืม
มาต้องน้ำพาเมาเรือ
โอเค มาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็
กับเรือธรรมดา
ที เค สอง ครับ ที เค สอง ครับ มาอยู่ใส่คะแนน ที เค สอง เด้อ สั่งซื้อโดยด่วนนะ ที เค สอง เข้าระบบทันทีเลยฮะ ตอนนี้ ที เค สอง ได้บอระยะเล่นอ่ะมันไกลปะ
ยังไม่ได้
มันจะจ่อเขานี่ละ ที เค สอง ต่อเนื่องครับผม ที เค สอง เท่านั้นไม่มีจุด คือการสั่งซื้อตั๋ว เดี๋ยวทีมกล้องเราจัดไปครับ ที เค สอง เพื่อเป็นการให้กำลังใจ สี่สาวเน็ตไอดอลคู่นี้ นะ สี่สาวเน็ตไอดอลคู่นี้ ฮะ ห่วยคือไปไกลเถอะล่ะโมเมนต์แปลว่าหรอบ่ ที เค สอง ครับ ที เค สอง ตอนนี้ทั้งสี่คนตูนเทกระจาดไปแล้วนะฮะ อืม หมดเวลาครับตามมาครับอืม สั่งซื้อโดย ที เค สอง ครับ ที เค ทู ที เค ทู มา Tk TD ครับผม มา Tk TD คือชื่อกลุ่มนะฮะแต่เวลาสั่งซื้อ ซื้อไปที่ ที เค สอง เท่านั้นครับ ที เค สอง เท่านั้นครับผม อืม ตากล้องเราครับผมแบตเราก็หมดไปหลายก้อนแล้วครับผมตอนนี้ อ่า กด ที เค เท่านั้นครับผม ที เค สอง ไม่มีจุด ที เค สอง ไม่มีจุดครับตอนนี้ เดี๋ยวสักครู่จะไปพระอาทิตย์ตกที่ พระอาทิตย์ตกที่
ขออีกรอบเดียวจบเลยนะ
นะ มาครับซื้อแล้วจ้ะซื้อแล้วจ้ะโอเคครับผม ที เค สอง นะครับโปรเจกต์ ทู ฮะ โปรเจกต์ ทู ครับกำลังมาครับ ไปเทกระจาดอยู่ไก่โพด ขอกระบาดเสียวกับนักศิลปินเขาเถอะเนาะ ที เค สอง ครับจัดไปครับทุกคน จัดไปจัดไป อืม แชร์วนไปด้วยนะฮะ แชร์วนไปด้วย มาแล้วครับปรุณ ซื้อแล้วอาจารย์ ซื้อแล้วกระแช่ครับซื้อแล้วให้แช่เลยครับเด้อ ถ้ายังไม่ซื้อให้ใช้รหัส ที เค สอง เท่านั้น ใช้รหัส ที เค สอง เท่านั้น เพื่อจะยืนยันว่า นะครับ เอฟ ซี ของเราอยู่ทุกที่ทั่วไทยจริงๆนะฮะ อยากจะให้ชมกันอยากจะให้ดูกัน ผมจะไปทำเส้นเรื่องดีๆเลย อืม คือไปไกลเถอะล่ะ จังวะ คือไปไกลเถอะล่ะ โอ้โห ขับอย่างมัน มาเลยล่อแล้วมอล่อแล้วก็ล่อครับ ผมกำลังไล่ดูกำลังมาครับกำลังมา รอในกลุ่มแล้วโอเคครับ เจ็ดร้อยห้าสิบท่านครับเข้าใกล้ฟังแล้ว บริลงน้ำกับตัวนู้นเลยบ่ โอเคมาบ่าเนี่ย โอเคครับผม บายเข้ามาบ่าเนี่ยบายเข้ามา มาลุ้นกันว่า สี่สาวกับหนึ่งหนุ่ม อ่าท่านครับเอาตังค์ไปจ่ายเขาหน่อย เก้าร้อย สวัสดีและสวัสดี คือผ้าไปไก่แท้ คือผ้าไปไก่แท้ พามาซื้อนี่ล่ะ ถ้าก็หูว่าเขามีข่าวเขาก็บ่พามาปานนี้ดอก อืมพยานคือกันนั่นล่ะ ข่าวก็หูมีแต่มื้อคืนเนาะพวกข่อยมาแต่มื้อก่อนพุ่นอีกเนาะ ไผสิฮู้ว่า นั่งเรือสปีดโบ๊ทหรือบ่ใส่ชูชีพอันนี้เขาใส่ชูชีพเขามายังกลางเว้นเขามาไปยังกลางคืน อืม เตียงเตียง เตียง ที เค สองครับแปดร้อย สมัครหรือเปล่า
ข้าวดังเต็มเต็ม
เข้าดังเต็มๆเค็มไหม
เต็มขวดเลยค่ะอาจารย์
เค็มมากไหม โอเคโอ้ยคือมาคักแต่
โอ้ขอแค่ยี่
เมื่อกี้มันไม่เทนะแต่ว่าต้องโดดเองใช่ไหมน้องตุ้ยเนี่ย acting ได้ดีมากนะครับ
โดดเอง
โดดเอง มา โอเคครับผม ให้มันมุมเสียงไหนได้นี่ครับจ่ายได้ยังครับพี่ นี่ ผมครับผม ก็อยู่เล่นๆสักพักหนึ่งเขาขาดครับพี่ผมครับ เขาขาดครับ ตรงไหนพี่ ตรงเขาขาดพอได้ไหมไปถ่ายพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดินไม่เดี๋ยวได้เนาะครับครับ ที เค พิมพ์แบบนี้ใช่ไหมคะโอเคใช่ มุมไหนเนี่ยมันจังสิบย้อน
หันหน้าไปทางนู้นไอ้หันหลังใส่ มันจะยืนเนี่ย
เหมือนกับกินปลาแดกใช่ไหม
ก็เดี๋ยวก็มาเรียกพนี
ปลาแดกก็ไม่เค็มปานนี้
ประเดี๋ยวยังแสบอยู่
เดี๋ยวมานี่ลูก เออเออได้ได้ครับผมปลาแดกก็ไม่เค็มปานนี้มาสันติ โอ้ย เอาแถวนี้อีกไหมทีนี้ไม่ต้องรีบ ครับผม เอาจอยแจ้แถวนี้ก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเธอจะได้กี่โมงแล้ว โอเคจะได้เปลี่ยนชุดเนาะ เปลี่ยนชุดอันนี้เนี่ยเอากล้องเอาที่เอากล้องเอากล้องเอากล้องตู้อยู่ไหน ฮะที่แค่ยังเนี่ยมันโมเมนที่อันนี้มันตุ้ยนุ่ยหรอกเนี่ย มันโมเมนตุ้ยเคสอันนี้มันตุ้ยนุ่ย อ่านะครับผมหลังจากที่เราเจอตุ้ยเคสนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะนำพาทุกคนมาที่ ตุ้ยนุ่ยนะครับ <laughs> เอฟ ซี ตุ้ยนุ้ยนะครับผมโอเคครับผม เอฟ ซี ตุ้ยนุ้ยนะคะตุ้ยนุ้ย Channel ครับของจริง อันนี้ตุ้ยนุ้ยของจริงครับ มาบ้านนี่ไปใส่ห้อง ไป ไปเปลี่ยนชุด มันเค็มครับหลายคนบอกว่าเค็ม เค็ม เค็มแบบไหนฮะแบบปลาเล่มปลาเล่มไหม นะทุกคนไป พักผ่อนครับ ให้ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะจ๊ะ เขามีชุดน้อยแล้วไหมเนี่ยเขามีชุดตัวนี้แล้วนะไป สวัสดีและสวัสดีนะทุกคนให้น้องไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้น้องขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ เปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปเขาขาด เพื่อจะไปถ่ายพระอาทิตย์ตกดิน นะฮะ Tk TD เอฟ ซี ของ ที เค ลูกไผ่เนาะนะครับอาจารย์ เนี่ยโปรเจกต์ทูครับ พิมพ์ไปว่า ที เค ทู นะ ที เค สอง ครับ ที เค สอง
หนูหนูมีสบู่บ่ลูก เอาเอาอันนี้ไปนั่งหนูสิพ่อว่า แต่ว่ามันมีแต่อันน้อยๆจะก็จะแค่หนาละ
อะไร สบู่บ่
ค่ะ สบู่ด้วยกับยาสระผมด้วยน่าจะพอเอาขวดเล็กๆนี่
ปิดฝา กุญแจรถเบนซ์บอก โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะทุกคน ผมประจักษ์ชัยต้องพูดคุยกับทุกคน หนึ่งพันแปดร้อย ท่านก่อนนะครับ โอเคนะครับ ยังวางไม่ได้นะครับ ขาอ่อนจ้ะทุกคน
นวดขาเลยค่ะ
แว่นตาผมอยู่ไหนครับคุณนินจา ขอหน่อยครับผมผมจะยังไม่เปิด
เมื่อกี้ยายเขามาลาแล้วนะ
เปิดเผยผม ขอบคุณสำหรับ
เขาบอกว่า
หนึ่งพัน ท่านที่เข้ามาแล้วก็
ยายนวดไม่ไหว ฝากลา
ฝากลาใช่ไหม
ไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่วาสนาไปเลี้ยงหมาไป อืม
เขามาลาอาจารย์ด้วยนะเมื่อกี้ ว่าไปแล้ว กลับบ้าน
คือทุกคนครับมันแบบนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ พาเด็กมาเที่ยวปลดปล่อย ปลดปล่อยแล้วก็ให้ได้มีประสบการณ์รีแลกซ์ไปก่อนนะครับผม ถ้ามีโอกาสมีวาสนา โด่งดัง ค่อยมามาใหม่นะทุกคนคุณแม่แม่ต่างๆ นะ เอฟ ซี น้องตุ้ยน้องเคสก็ ดูแลกัน จากนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อยอด ทำเพลง ทำเพลงทำ cover พรีเซนเตอร์รวมไปถึงรีวิวสินค้า ต่างๆให้น้องได้มี ได้มีพื้นที่บนสื่อโซเชียลให้มันเป็น mass มากขึ้น หลังจาก เป็นเน็ตไอดอลมาได้ระดับหนึ่ง นะฮะ ก็จะ เริ่มต่อยอด ว่าทำยังไงให้ให้เป็น ขอเบิ่งตุ้ยเคสบ่ได้เขาไปเปลี่ยนสูทอยู่ อ่าเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เปียกมอดยอด เดี๋ยวมันจะถือกิ่งไข้และตอนนี้มันเสี่ยงด้วยใครเป็นอะไรปุ๊บตอนนี้ใครจามใครไอใครคันคอ